สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้อาหารซอสเหลือหั่นหมูเสร็จเอาหมูมาลวกนะคะ กุ้งยังเหลือ อืม ยังห่อได้อยู่ อืม ถ้าเป็นอย่างเราก็หมูสะดุ้งแบบนี้เลยนะคะ ราด อ๋อ อืม สนใจพี่น้อง น้ำจิ้มถั่ว อืม ห่อเข้ารสชาติ ทั้งกุ้งทั้งหมู น้ำจิ้มผสม อืม หั่นหมูเคลียร์หมูเข้าตู้แข็งแล้วนะคะ อืม แซ่บจ้าเผ็ดสะใจ อืม แค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง อยากกินอะไรก็ต้องทำเอาไม่ยากเกินความสามารถ ทำเองแถมประหยัดด้วยนะคะสำหรับชีวิตในต่างแดน อยู่เมืองไทย มีโอกาสสั่งซื้อ ยี่สิบสามสิบห้าสิบอืมพูดถึงมันก็เนาะ อืม อยู่เมืองนอกต้องทำกินเอง แต่พอทำกินเองแล้วบอกเลยเจ้าสิติดฝีมือเจ้าของพี่น้อง เก่งขึ้นเยอะ ทำได้ทุกอย่าง ที่เราอยากกิน เพราะถ้าไม่ทำ เราไม่ได้กินนะคะ อยู่เมืองนอกเดี๋ยวนี้ มีคนทำขายเยอะ อืม แล้วเราต้องมาลองดูน้ำเงินเราด้วยว่าพอซื้อกินตลอดเวลาไหม อืม แซ่บพี่น้อง